JK โนสวัสดีค่ะ ขอแนะนำที่ดินแปลงสวยเหมาะสำหรับท่านที่รักธรรมชาตินะคะ แปลงนี้นะคะ บ้านริมเขาค่ะ ปลอดภัยแผ่นดินไหวและน้ำท่วมนะคะ เป็นที่ดินวิวภูเขาธรรมชาติราคาหลักแสนนะคะ แต่ก็จริงๆก็มีบ้านด้วยนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ อายุบ้านก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ก็เน้นตามสภาพกันไปค่ะ แปลงนี้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินอยู่ติดถนนใหญ่ ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เจ้าของขายเองค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ตัวบ้านมีห้าห้องนอน มีห้องโถง มีห้องน้ำสองห้อง เป็นห้องอาบน้ำหนึ่งห้องนะคะ สามารถเข้าธนาคารได้ค่ะ เหมาะสำหรับการค้าขายและเปิดกิจการค่ะ ทำเลดีๆ เดินทางก็สะดวก หน้ากว้าง สิบเอ็ด เมตรนะคะ แปลงนี้นะคะ ที่ดินขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านมือสอง ราคา เก้าแสนแปดหมื่น บาท พร้อมโอนค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามหรือว่านัดเข้าชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ สามารถติดต่อสายตรงเข้าตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปได้เลยค่ะ โทรนัดหมายกันล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์และความสะดวกทั้งสองฝ่าย JK โนเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นและที่ดินแปลงสวยให้ท่านได้รับชม เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ